ในขณะนี้ นี้เป็นวันจันทร์นะคะ วันที่หนึ่งมั้ง วันที่หนึ่งกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบสาม พี่อ้อยก็มาหาเพื่อนที่ Raintree ตอนเช้า ไม่มีใครตื่นเลยสักคน ไม่มีใครเลย พี่อ้อยก็เข้ามาที่ครัว แล้วก็มาชงกาแฟดื่มอยู่คนเดียวนะคะที่นี่นะคะ ก็มองดูริมน้ำแม่น้ำแควใหญ่นะคะ ไหลเอื่อยไหลลิน น้ำลดลงเยอะมากเลยนะคะ แต่ไม่เป็นไร ดื่มกาแฟขนมปังค่ะ ง่ายๆ สบายๆ ชิลๆ มาขโมยกาแฟเขาดื่มนะเนี่ย ไม่มีใครมาบริการเราเลยสักคนเดียว เราก็ต้มน้ำเองชงเองไม่เป็นไรนะ อืม หมด มานั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ ตอนเช้าค่ะ เวลานี้ก็คงจะเป็นเจ็ดโมงแล้วค่ะ เจ็ดโมงนิดๆค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ดื่มได้สบายมากค่ะ มาที่นี่ เขาขโมยเดี๋ยวเขาก็ปรับเราเองแหละ เดี๋ยวเราขโมยเขาเขาก็ปรับเราเองแหละ เผลอๆเรียกตำรวจมาจับนะเนี่ย นัดกันไว้แล้ว ไม่มากันเลยอ่ะ ไม่เป็นไรนะ สบายๆ อย่าไปซีเรียส อืม กาแฟดื่มคนเดียว แหมช่างมีอรรถรสซะเหลือเกิน มาที่นี่ แว่นตาซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมาก ก็ลืม วันนี้คลำเอามองอะไรไม่ค่อยเห็น ไม่เป็นไรนะ เพลียวๆเลยหน้า อืม เออ ยายเฒ่า อืม ส่วนขนมปัง ไม่ปิ้งค่ะ ไม่ใส่อะไรค่ะ เพราะว่าเบาหวานความดันมีเยอะ เอาความ เอาความมันเข้าไว้นิดหน่อย ค่ะ อืม เขาเหลือขนมปังเอาไว้ให้ มานั่งขโมยกิน พูดอยู่คนเดียว
อ่ะแล้วชงได้ไงอ๋อเสียบอันนี้เหรอคะ
โห แม่คุณ แม่ก็ไม่ใช่โง่หรอกวะ <laughs> มีน้ำมีปลั๊กก็เสียบเอง ไม่รู้จะไปไหนแล้ว ต้มน้ำเองทำเองค่ะ เดี๋ยวคอยก่อน วันนี้มีนัดกับแชมเปญเอ็ก น้องแชมเปญเอ็กนะคะ มาที่รีสอร์ท Raintree น้องโทรมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วบอกอยากเจอพี่อ้อย พี่อ้อยก็ไม่มีเวลาและอีกประการหนึ่งเย็นแล้วค่ะฝนตกหนัก พี่อ้อยก็ขี่มอเตอร์ไซค์ ไม่ได้ขับรถ จึงมาหาไม่ได้ ก็เลยบอกว่าตอนเช้าเราเจอกันอืม เช้าพี่อ้อยก็มาตามนัดค่ะ พี่อ้อยนัดใครแล้วไม่เคยผิดนัด นัดแล้วต้องมา ไม่มาไม่ได้ค่ะ การผิดนัดเนี่ยเสียเวลาเวลา เสียเวลาคนรอนะ เสียความรู้สึกคนรอ ถ้าเราไม่แน่จริงอย่านัด เพื่อนลูกค้าที่ดูดวงทุกคนน่ะซื่อสัตย์ต่อเวลานะ ตรงต่อเวลา ในเมื่อเขานัดแล้วเนี่ย เขามาแล้วเราก็ต้องคอยเขา ถ้าเขาไม่มาก็เป็นบางคนค่ะ ส่วนน้อยนะคะ เขาไม่โทรมาเราก็คอยเขา
เข้านั่งข้างในก็ได้หนูเปิดประตูให้แล้วนะแต่เปิดไฟ
จ้าจ้าขอบใจมากลูกจ้าจ้าลูกจ้าขอบใจมากนะลูกสาวจ้า
เดี๋ยวหนูไปอาบน้ำ
นะคะ ส่วนน้อยค่ะจะผิดนัดนะคะ บางคนผิดนัดก็โทรมาก่อน บางคนก็ไม่โทร พี่อ้อยก็เลยบอกว่าการที่เราจะนัดใครสักคนหนึ่งเนี่ย คนคนนั้นเขารอเรา อย่าให้เขาเสียเวลา นะคะ การผิดนัดเนี่ยไม่ได้เลยค่ะ สำคัญที่สุด ถ้าเราไม่ชัวร์อย่านัด ถ้าเราชัวร์แล้วเราต้องมา แล้วคนคอยเนี่ยเขารอคอยเรานะคะ เสียเวลาทั้งคู่เลย พี่อ้อยจึงคิดว่าถ้าหากว่านัดใครแล้วต้องชัวร์ แล้วก็ต้องมาหาเขา จะไกลแสนไกลถ้าเรานัดแล้วต้องไปนะคะ อันนี้สิ่งสำคัญมากๆ พี่อ้อยก็เตือนทุกคนเลยนะคะ การตรงต่อเวลาการซื่อสัตย์ต่อตนเอง ทำได้ง่ายถ้าเรามีความจริงใจ นะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวก็รอแชมเปญค่ะ แชมเปญก็คงจะนอนหลับสบาย เมื่อคืนคงดึกมากมั้ง มีเบียร์ตั้งอยู่ข้างหน้าอยู่ประมาณโหลหนึ่งนะคะ โหลกว่าๆนิดๆ แล้วก็มีไวน์อยู่สองขวด นะคะ มองเห็นแล้วหลักฐาน ไม่มีใครดื่มหรอก นอกจากน้องแชมเปญ ไอ้ยี่ห้อนี้ก็น้องแชมเปญด้วย เนี่ยที่มองเห็นอยู่นะคะ <laughs> หลักฐานมีต้องรอค่ะ เพราะเธอเป็นคนที่น่ารักสวย เป็นน้องสาวที่น่ารักมาก ตอนนี้เธออยู่ที่สระแก้วนะคะ เปิดร้านอาหารเล็กๆ ขายแค่โต๊ะเดียวต่อวัน <laughs> เพราะเธอเป็น เป็นคนที่ทำเองล้างเองสากกระเบือยันเรือรบเลยค่ะ เป็นคนที่พิเศษสุดที่ทำอะไรได้ทั้งหมดนะคะ เป็นคนอิ่มบุญนะคะ เป็นคนที่มีธรรมะในใจ เป็นคนที่ปล่อยวาง หนักเอาเบาสู้ทุกอย่างผู้หญิงคนนี้นะน่าคบน่ามองหาแล้วก็น่าค้นหานะเธอเป็นผู้หญิงที่ต่อสู้ชีวิตมากๆแต่ดวงชะตาของเธอก็พลิกผันทำให้เธอได้มีความสุขสบายนะคะเพราะเธอมีวาสนา วาสนามาจากญาติจริงๆ พี่อ้อยเขียนดวงให้เธอแล้วค่ะ สุดยอดเลย รู้ไหมยามดวงตกเธอตกจริงๆค่ะแต่ตกแค่ปีเดียวนะคะนอกนั้นก็ทะลึ่งขึ้นพรวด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  หยุดไม่ยั้งหยุดไม่ได้ นี่ค่ะคือชีวิตของเธอ เธอโลดโผนโจนทะยานมาในวงการบันเทิงมามากมายเธอมีชื่อเสียงมากนะคะมีเลขสิบคือชื่อเสียงอยู่สาม สามครั้ง ไม่ใช่ธรรมดา ไปที่ไหนก็มีคนรักคนชอบ พอเธอมีชื่อเสียงปั๊บดวงจะตกทันทีเลยเพราะว่ามีคนอิจฉา นี่ค่ะดวงตกตกตกแค่ปีเดียว นอกนั้นขึ้นมาสี่ห้าปีทะลึ่งพรวดพรวดพรวด เธอไม่มีวันตกอยู่แล้ว เนี่ยค่ะสบายสบาย พี่อ้อยรักเธอมากเลย พร้อมกับน้องคนหนึ่งเจ้าของ Raintree เนี่ย น้องเล็ก รักมาก ไม่รู้ค่ะในความรู้สึกเราคบกันมาเกือบสี่สิบปีแล้ว มีความจริงใจต่อกัน คนเราเป็นเพื่อนน่ะไม่ใช่ว่าจะหวานแหววไปเสียทุกอย่าง บางครั้งก็ทะเลาะกัน บางครั้งก็ดีกัน โลดโผนจนทะยานมาด้วยกันกอดคอกันตายด้วยใจอดทนมามากมายแล้วค่ะชีวิตคนเราความเป็นเพื่อนมันต้องมีพระเดชพระคุณ ต้องมีโกรธต้องมีรักมันเป็นเรื่องธรรมดานะ อยู่ที่ใจเราจะเข้าใจแค่ไหน ใจเราหนักแน่นพอแค่ไหนมีการให้อภัยกันหรือไม่มีการขอโทษกันหรือไม่นี่ตรงนี้สำคัญ เพื่อนกัน ต้องรักแล้วก็ขอโทษกันนะในบางสิ่งบางอย่างที่เราพลาดมาเราขอโทษเขาให้อภัย ในบางครั้งเขาอาจจะโมโหรุนแรงเราก็ให้อภัยเขาได้มันเป็นเรื่องธรรมดา ชีวิตเพื่อนถ้ามีความจริงใจต้องจริงใจแบบนี้นะคะ ดื่มก่อน รักใครนั้นใครรักเรานั้นต้องอยู่ในสถานะใดนะอย่างรุ่นน้องๆค่ะเด็กๆวัยรุ่น เขาจะเรียกเรายายเรียกเราป้าเรียกเราพี่ หรือเรียกเป็นเพื่อน ก็โอเคนะรักกันแบบสถานะไหนเป็นเพื่อนเป็นน้อง เราได้เรายินดี แต่รักเป็นแฟนไม่ต้องนะคะ ไม่ต้องเลยค่ะรักเป็นแฟนน่ะคุณป้านี่แก่แล้วค่ะรู้ตัวค่ะไม่มีการที่จะมาโอ้โหรักมาเป็นแฟนมันไม่ใช่ <laughs> น้ำหมากย้อยแล้วค่ะ <laughs> คุณป้าน้ำหมากย้อยแล้วค่ะ รักเป็นแฟนไม่ได้นะคะ ต้องรักเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นหลานเป็นเหลนอะไรได้หมดค่ะนะคะ อืม ชิวๆสบายๆ นั่งตรงนี้มีความสุขค่ะ ดูโต๊ะที่เรานั่งสิคะ รู้ขนาดไหน รู้ขนาดไหนดูเอา แผ่นเดียวนะคะ แผ่นเดียวค่ะไม้นะคะ แผ่นเดียวยาวไปถึงนู่นเลย ยาวประมาณหกเมตรเจ็ดเมตรแปดเมตร นะคะ โต๊ะนี้ตั้งอยู่ที่ Raintree Resort นะคะ เจ้าของเป็นคนใหญ่คนโต นะคะ เนี่ยค่ะ โต๊ะนี้ใครอิจฉาเนี่ย ไม่ได้ปัดกวาดหรอกค่ะ นะ นี่ค่ะ ต้นจามจุรีใหญ่ ใบก็จะร่วงลงมาบ้างเป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาตินะคะ นี่ค่ะ อิจฉาไหมอยู่บนโต๊ะเนี่ยค่ะ โต๊ะที่สวยงามนะคะ โต๊ะไม้ค่ะ ไม้สักแผ่นเดียวนะคะ โต๊ะราคาเกือบล้านบาท กับคนนั่งดื่มกาแฟราคาแค่ห้าสิบบาทเนี่ยคิดดูเอา หรูขนาดไหนเนี่ย เนี่ยค่ะ นั่งสบาย <laughs> มองดูสิหลักฐานมีค่ะ นี่ค่ะ หลักฐานมีเมื่อคืนนี้ไง นี่ ยี่ห้อนี้ไม่หนีไปไหนแล้วค่ะ น้องแชมเปญดื่มแน่ๆเลย เพราะว่าเคยเคยมาดื่มกับเขา นี่ค่ะ เธอต้องอยู่ที่นี่แน่ๆ เห็นไหมเก้าอี้ที่นั่งแล้วก็ <laughs> กอดคอกันตายด้วยใจอดทน นี่ค่ะ โต๊ะนี้ค่ะ ที่เราเคยมานั่ง มาทุกครั้งน้องแชมเปญก็จะมานั่งตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นโต๊ะไม้ที่หนามากเลย เป็นโต๊ะไม้โบราณนะคะ นี่ค่ะ เมื่อคืนพี่อ้อยไม่ได้มา ก็นั่งกันสบายๆชิวๆนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สะพานสุดใจนะคะ นี่แม่น้ำแคว นี่ค่ะ แม่น้ำแควใหญ่ นะ โต๊ะนี้เนี่ย โต๊ะนี้เป็นโต๊ะที่สายสัมพันธ์นะคะ มีความสายสัมพันธ์ลึกซึ้งกันมากนี่โต๊ะนี้หนีกันไม่พ้น แน่นหนา หนักแน่น ดู ดูแก่นของโต๊ะสิ ค่ะ <laughs> เห็นหลักฐานแล้ว น้องแชมเปญมานั่งตรงนี้นี่เอง วันก่อนก็มานั่งโต๊ะนี้ วันนี้ก็มานั่งโต๊ะนี้เหมือนกันนะคะ
เอาป้าแก้ว
จ้า หวัดดีค่ะ
เอามาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ป้า มาตั้งแต่เช้าค่ะ
รอแม่
มาตรงนี้จ้ะเนี่ยก็นั่งดื่มกาแฟ
โอ้แม่ตื่นสายมั้งคะ
โถแม่คุณเออแม่ตื่นสาย เออน้องแชมเปญนอนนี่หรือเปล่า
ใช่กันนอนนี่นอนห้องเดิมมั้ง
นอนนี่โอเคจ้ะโอเคใช่ไหม
ใช่
อ่ะเดี๋ยวปิดไหมลูกปิดนะ
ไม่ต้องไปกันเมื่อ
โอเคจ้ะนะ เนี่ยค่ะ เด็กๆก็เริ่มมาค่ะ เพราะว่าคนที่นอนที่นี่จะนอนตื่นสายนะคะ นอนดึกแล้วก็ตื่นสายเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ คนที่มาพักผ่อนนะคะ ไม่จำเป็นต้องตื่นเช้าเขาตื่นเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ การตื่นมาก็มีอาหารการกินนะ มีกาแฟ มี breakfast ตอนเช้าๆนะคะ นี่ค่ะ วันนี้มาที่ Raintree ตอนเช้าสุขสดใสสดชื่นมาก นี่ดอกพุธค่ะ โอ้โห ดอกพุธ นี่ค่ะ ข้างหน้าออฟฟิศนะคะ มีความสุขค่ะ นะคะ ก็ก็มีกระเป๋าคู่ชีพนะคะ จะไปไหนก็มีสะพายเล็กๆนะคะ เบาๆ นี่ค่ะ นั่งตรงนี้นะคะ ชิงช้า มีความสุขมากเลยไอโลหน่อยสิ นี่ค่ะ อือฮึ อ้าว ออดแอด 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 อ่า ออดแอด เออ มีดนตรีฟังด้วย ออดแอด ออดแอด มีความสุขจังเลยนะคะ นี่ค่ะ ตรงข้างหน้านี้มีต้นไม้ใหญ่นะคะ ต้นจามจุรีใหญ่ จามจุรีร้อยกว่าปีมาแล้วค่ะ ต้นนี้จะโดดเด่นตระหง่านอยู่ที่ตรงเชิงสะพานสุดใจ มีแค่สองต้นใหญ่ๆเท่านั้นนะคะ ที่นี่ ที่ฟิลิกเนี่ยมีมากมายแต่ถูกตัดทิ้งไปหมดแล้ว ที่นี่เขาอนุรักษ์เอาไว้นะคะ อนุรักษ์เอาไว้มากๆ ตรงนี้กว่าเขาจะโตขึ้นมาให้เห็นความสวยงามเขาต้องใช้เวลากี่ปี ต้นจามจุรีสวยมากค่ะ แล้วต้นใหญ่มากค่ะ มีสองต้นคู่นะคะ ที่อื่นเขาตัดกันหมดแล้ว นี่ไม่ตัดค่ะ เจ้าของบอกไม่ตัด จนกว่าเขาจะตายจากกัน ไม่ว่าใครจะตายก่อนตายหลังไม่รู้ละค่ะ แต่ก็ต้องยืนยงคงกระพันอยู่ในโลกนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ Raintree Resort นะคะ พี่อ้อยก็มาตอนเช้า ค่ะ เอาแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ พี่อ้อยก็จะมีคลิปดีๆ เอามาให้ คนไหนที่ชอบ โอเค กดติดตามนะคะ อย่าลืมกดที่กระดิ่ง Subscribe นะคะ นี่ค่ะ พี่อ้อยก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ ภูมิใจมากมายเลยที่ Google เขามีจดหมายมาให้ว่าเราผ่านแล้ว แล้วเราก็มีเงินเข้าแล้ว สุดยอดเลยค่ะ พี่อ้อยก็จะพยายามทำไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ได้วาดหวังว่าโอ้โหจะยอดวิวยอดแชร์ขนาดไหน พี่อ้อยก็ไม่ได้วาดหวัง เพราะพี่อ้อยเป็นคนแก่คนหนึ่งที่น้ำหมากย้อยแล้วนะคะ เป็นคนแก่คนหนึ่งที่ว่า เออ ไม่ตกรุ่นนะคะ อยู่ในโลกโซเชียลได้อย่างสบายๆนะคะ สามารถทำได้เข้า YouTube สบายๆค่ะ พี่อ้อยเป็นคนอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ โอ้ย ถ่ายรูปกับนางฟ้าหน่อยสิคะ อือหือ นางฟ้าจ๋าสวยจังเลยนะคะ นี่ค่ะ ใครสวยกว่ากัน อือหือ นี่น่ารักเชียวนะ โอเค แค่นี้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะเพื่อนๆที่รักนะคะ ที่ติดตามพี่อ้อยนะคะ พี่อ้อยปีนี้อายุ หกสิบแปด ปีแล้วค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นแก่ขนาดนี้แล้วก็ไม่ตกรุ่นก็ถือว่าดีแล้วค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ